ความสามัคคีของพี่น้องเราได้พิสูจน์มาแล้วในอดีต วันนี้เรามีผืนแผ่นดินนี้ ที่พวกเราภูมิใจ ที่พวกเราได้อยู่อาศัย พวกเราพร้อมหรือยัง ที่จะรักษาปกป้องผืนแผ่นดินผืนนี้เหมือนพี่น้องบางระจันที่เคยทำมาในอดีต
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพรำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกรทัพพมาทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพมาจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้าเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายฮ่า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 
ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทยที่ติดตามผมทนายโสนิ สุวรรณี อยู่ทั่วไทยทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่า พี่น้องชาวไทยที่จะรับฟังในผ่าน YouTube Facebook และก็ช่องทางในคลื่น สี่จี และ ห้าจี ทุกท่านด้วยความรักและเคารพทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกแล้ว นะครับในการนำรายงาน สถานการณ์บ้านเมืองของเรา นะครับ ก็ด้วยความใจถึงใจนะครับพี่น้องชาวไทยที่ต้องการให้บ้านเมืองหลุดพ้นจากอำนาจเผด็จการทหาร และเผด็จการพรรคการเมืองซื้อขายเสียงที่ไร้อุดมการณ์เพื่อประชาชนและบ้านเมือง นะครับได้ส่งผลให้เกิดสภาวะข้าวยากหมากแพงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในชัดเจนที่สุด นะครับ พี่น้องจะได้แลเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงกับพี่น้องสาเหตุทุกอย่างมีสาเหตุมีที่มาทั้งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเพราะพวกเราใช้ระบบ นะฮะ การบริหารจัดการใช้คนบริหารจัดการใช้กฎหมายบริหารจัดการ นะครับ ที่ จะเรียกว่าผิดพลาดและก็สร้างความล้มเหลวอย่างมาก การเมืองประเทศไทยนะ นะครับเป็นการเมืองในระบบธุรกิจการเมือง นะครับเป็นการเมืองขึ้นมาจากการซื้ออำนาจของประชาชน และก็เวลาเข้าไปบริหารแล้วก็ไม่ได้ตอบสนองแก้ไขปัญหาปากท้องความเดือดร้อนวิถีชีวิตรายได้ของประชาชนอย่างที่ประเทศไทยกำลังเจอทุกวันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่พี่น้องประชาชนคนไทยจะได้แลเห็น ว่าพี่น้องชาวไทยของเรา นะครับทำงานมาทั้งวัน นะครับ จึงได้ค่าแรงสามร้อยและไม่สามารถที่จะซื้อเนื้อหมูได้แม้กิโลเดียว เพื่อประทังชีวิตรอด นะครับพี่น้องชาวไทย ที่เป็นเกษตรกร นะครับทำนามาทั้งปี นะครับข้าวเปลือกที่ขาย ยังไม่สามารถที่จะซื้อมาม่าได้แม้กระทั่งหนึ่งซอง ผมไม่ได้พูดเกินไปเลย นะครับขณะที่ผมพูดเนี่ย นะครับไม่ใช่เพียงเฉพาะสองสามตัวที่ผมพูดนะครับที่ขึ้นราคา นะครับแก๊สน้ำมันที่เป็นของเราเอง นะครับกลับขึ้นราคาอย่างไม่อ่าอย่างไม่ยั้ง นะครับ ค่าขนส่งทั้งหลายขึ้นราคาอย่างไม่หยุดรัฐมนตรี ที่ดูแลกระทรวงพาณิชย์ ปัจจุบันนี้ก็คือ รัฐมนตรีของกระทรวงประชาธิปัตย์ นะครับดูเหมือนว่า นะฮะ จะไม่ได้มีคำตอบอะไรออกมามีรัฐบาลก็เหมือนไม่มีไม่มีซะยังจะดีกว่า มีรัฐมนตรีอย่างนี้มีก็เหมือนไม่มีสำหรับประชาชนคนอย่างท่านอย่างผมไม่มีซะยังจะดีกว่าเราจะยังไม่เดือดร้อนหนักขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้แลเห็นถึงการบวกรวมกันของ พรรคการเมืองซื้อขายเสียงกับ เผด็จการทหารสืบทอดอำนาจ นะฮะที่ไม่ได้ เข้าใจปัญหาประชาชน นะครับที่พี่น้องชาวบ้านของเราและก็คนทั่วไปได้ข้อสรุปว่าเราได้คณะรัฐบาลที่โง่และเลวทราม นะครับเราจะต้องได้รับสิ่งเหล่านี้รัฐบาลไม่ได้รู้สึกรู้สมอะไรกับสิ่งเหล่านี้เพราะรัฐบาลได้เงินทองได้ผลประโยชน์มากมาย นะครับนั่นคือการเมือง นะครับในระบบของประเทศไทยของเราจำเป็นจะต้องช่วยกันรื้อทิ้งเพื่อสร้างการเมืองของประชาชน นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ส่วนเรื่องของศาสนานั้น นะครับเรา เอ่อ เห็นได้ว่า ศาสนาทุกศาสนาในแผ่นดินไทยของเราเนี่ยแผ่นดินไทยของเราเนี่ยเป็นแผ่นดินไทย ที่ ยินดีที่จะให้ทุกศาสนาเข้ามานะครับเผยแพร่ลัทธิความคิดอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าการเข้ามานะครับเพื่อที่จะเอาเปรียบประชาชนการเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายประชาชนการเข้ามาเพื่อที่จะล้างสมองประชาชนให้ก่อความรุนแรง นะครับศาสนาใดเนี่ยพี่น้องชัดเจนอยู่แล้ววันนี้เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ นะครับเป็นเรื่องที่พี่น้องชาวไทยพุทธได้ตื่นตัวกันขึ้นมาทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองนักกฎหมายและข้าราชการ นะครับหลังจากผมได้ประกาศตัว รวบรวมความคิดเห็นรวบรวมข้อเสนอตลอดจนรวบรวม เงินทองนะครับจากพี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะเข้ามาขับเคลื่อนเรื่องนี้ ร่วมกับผม นะต้องกราบขอบพระคุณนะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องจริงๆที่ได้โอนเข้ามาในบัญชีของผม นะคุณอาโนห้าร้อยบาทได้รับแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินจำนวนน้อยแต่ว่าเราจะเราได้ใช้เงินจำนวนนี้เพื่อ เพื่อประโยชน์ในการปกป้องพระพุทธศาสนาทุกบาททุกสตางค์ นะครับผมเองก็ได้สะสมเงินทองส่วนตัวเอาไว้ ในฐานะนักกฎหมายมาตลอดสามสิบกว่าปีก็ได้เอามาใช้ใน นะฮะการกอบกู้ชาติศาสนาครั้งนี้ร่วมกันครับ ถ้าพวกเราไม่ทำก็คงจะไม่มีใครทำนะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือสถานการณ์จริงที่พวกเรามีอยู่ นะครับ หมายเลขโทรศัพท์พูดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะก่อน ที่จะนำเข้าสู่รายการของเรา ธนาคารกรุงเทพสาขาจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับหมายเลขบัญชีที่สาม หก สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่ฟังคลิปผมจะไม่ทัน ก็เพื่อให้มันได้เกิด การทันข้อมูลกันก็คือ สาม หก สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ศูนย์ นะครับ ทนายโสนิสุวรรณีบัญชีเดียวนะครับไม่มีบัญชีอื่นเพราะฉะนั้น เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 เจ็ด สอง ห้า ห้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 เจ็ด สอง ห้า ห้า วันนี้นี่ต้องกราบขอบพระคุณ นะครับทุกท่านที่ตื่นตัวขึ้นมาได้รู้ว่าแนวทางในการปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่เพียงแค่รับฟังรับรู้ได้ยินแล้วก็ไม่ทำอะไร ทุกคนได้ลุกขึ้นมาใช้มาตรการทางกฎหมาย แก้ไขรื้อถอนกฎหมายที่ จะทำให้เกิดการ นะครับทำร้ายทำลายพี่น้องประชาชนด้วยกันเอง นะครับ ท่านทนายสายันวันนี้จะเป็นเป็นโอกาสของท่านที่จะเข้ารายการต่อจากผม ทนายสายันก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของของผมผมจึงอยากให้พี่น้องชาวไทยพุทธหรือว่าชาวไทยได้ภูมิใจด้วยว่าพวกเรามาร่วมกันนำข้อเสนอความคิดเห็นเข้าสู่การรับรู้ที่ถูกต้องของพี่น้องชาวไทย และก็ <coughs> ช่วงเมื่อวานซืนนี้ นะครับท่านทนายทศพรจากจังหวัดอุบลได้แจ้งความจำนงมาแล้วครับ นะครับว่าจะเข้าร่วมโครงการ นะครับทนายความของชาวพุทธ ขอให้ พี่น้องชาวไทยพุทธของเรา นะครับได้รับรู้ ในวันนี้ร่วมกัน นะครับวันหน้าเดี๋ยวจะเอาเข้ารายการให้พี่น้องชาวไทยได้ชื่นชม พลังความร่วมมือกับพวกเราพี่น้องที่รักและเคารพครับประเทศไทยของเราชาติไทยของเราบ้านเมืองของเรา นะครับได้รับผลกระทบอย่างมหาศาล จากการเมืองเพราะการเมืองนั้นเป็นเรื่องของการออกนโยบาย ออกนโยบายและมาออกกฎหมายเป็นมติรัฐมนตรีมติรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเป็นกฎกระทรวงกฎกระทรวงก็ได้มาออกเป็นคำสั่งจังหวัด นะครับเพื่อที่จะให้ข้าราชการกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อ สร้างโอกาสหรือไม่ได้สร้างโอกาสให้ประชาชนของเราเพราะฉะนั้น นโยบายที่ดีกฎหมายที่ดี จึงจะสร้างโอกาสที่ดีให้กับบ้านเมืองและประชาชน วันนี้เราจำเป็นจะต้อง สร้างนะครับ เบื้องหลังของการสร้างนโยบายที่ดีก็คือนักการเมืองก็คือพรรคการเมืองจำเป็นต้องมีความรอบรู้เรื่องนี้นะครับแม้กระทั่งเรื่องศาสนา ที่เราเดือดร้อนทุกวันนี้เพราะการเมืองสร้างแท้ๆนะครับจำเป็นจะต้องมีการเริ่มต้นทำความเข้าใจและก็ร่วมมือในการแก้ไข นะครับจากความเป็นจริงนะครับ ในโอกาสนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีขอถือโอกาสพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วไทยทั่วโลกพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นะครับพบกับ แง่มุมข้อคิดความเห็นความห่วงใยของสถานการณ์ทางการเมืองจาก นะครับเครือข่ายทนายความของเราทนายสายันอินสอนเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านนะครับทุกชาติทุกศาสนานะครับภายใต้ พื้นแผ่นดินนี้นะครับเราทุกคน นะครับคือปวงชนชาวไทย ผมมาวันนี้เป็นแขกรับเชิญมาอีกวันหนึ่งครั้งที่สองนะครับต่อจากคราวที่แล้ว ที่ผมได้มาวิเคราะห์ นะครับสถานการณ์ ทางบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถานการณ์สากล สถานการณ์ภายในประเทศของเรา ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาต่อเนื่อง กับสถานการณ์สากล ต่ออีกนะครับเพราะว่าความผูกพันของโลกใบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับทุกวันนี้ไปถึงกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองนะครับ เรื่องราวต่างๆ เปรียบเหมือนคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นะครับ ดังนั้น ในวันนี้เมื่อคราวที่แล้วผมได้พูดถึงบทบาทของสหรัฐอเมริกาและจีน นะครับ ในสถานการณ์ปาเลสไตน์ ซึ่งมีการช่วงชิงกัน จนกระทั่ง ดูเหมือนว่า ฝ่ายจีนผู้สนับสนุนผู้ที่ คอย เข้าไปดูแล นะครับ จะได้กำชัยชนะ ในครั้งนั้น และใกล้เข้ามานิดหนึ่งในประเทศพม่าซึ่งอยู่ติดกับชายแดนไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา การรุกรานของ มหาอำนาจ ที่อยู่เบื้องหลัง ของความปั่นป่วน ที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าในขณะนี้นั้น มันก็อยู่ติดบ้านเราเลยนะครับพี่น้อง แล้วสักวันหนึ่งถ้าบ้านเราอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นนะครับพี่น้อง คือการ แย่งชิงกันเป็นใหญ่ในภูมิภาคนี้ของสหรัฐอเมริกาและจีนนี่ละเลยไม่ได้ นะครับที่เราจะต้องพยายามที่ ปรับ วิถีชีวิตปรับทัศนคติ นะครับของประชาชนรวมถึงผู้บริหารบ้านเมือง ของเรา ถ้าพลาดไป ด้านใดด้านหนึ่ง ก็เป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่ง เพราะการชิงกันเป็นใหญ่ของมหาอำนาจทั้งสองนั้น นะครับในขณะนี้ เข้มข้นขึ้นทุกวัน เราจะเห็นว่าต่อเนื่องกันมาจากปาเลสไตน์แล้วก็มาใกล้ชิดกับเราอยู่ที่ ประเทศ พม่านะครับวันก่อนผมได้ดูคลิปหนึ่งครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ตามร่องรอยทางประวัติศาสตร์ไปดูสงครามในอดีตนะครับเป็นสงครามภัย พิบัติที่เกิดขึ้นในอดีตสงครามเย็นนะครับในประเทศลาว ซึ่งมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือในขณะนั้นสงครามอินโดจีนนะครับ พี่น้องชาวลาวกลุ่มหมู่บ้านหมู่เป็นหมู่ทั้งหมู่บ้านเลยครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนหลบ นะอาวุธหลบภัยสงครามเข้าไปอยู่ในถ้ำ แล้วก็ถูกสหรัฐอเมริกานะครับ ทหารสหรัฐยิง อาวุธเข้าไปในถ้ำตายเรียบทั้งทั้งหมู่บ้านเลยครับสามร้อยกว่าคนสี่ร้อยกว่าคนคลิปนี้ผมดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นการติดตามร่องรอยประวัติศาสตร์ของมหาอำนาจ นะครับในการแสดงแสนยานุภาพ ในการรุกราน ในสถานการณ์ทุกมิติ ไม่ว่าจะรุกรานทางด้านเศรษฐกิจ นะครับทางทหารรวมถึงการเมือง พี่น้องครับในสิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า มันจะต้องมี ผลกระทบ กับประเทศไทยเรา ในขณะนี้ทรัพยากรของเราจำนวนมากถ้าในอดีตเราก็จะเห็นว่า สงครามที่ผมพูดถึงสงครามอินโดจีนนะครับ ฐานทัพสหรัฐอเมริกาก็มาตั้งฐานทัพอยู่ที่อู่ตะเภา ในยุคนั้น แถวจังหวัดอุดรนี่ก็มีทหารสหรัฐอเมริกาเต็มไปหมดแล้วครับ หลังจาก นะครับสหรัฐอเมริกาแพ้สงครามอินโดจีน พี่น้องในภูมิภาคนี้ ก็ดูเหมือนจะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับความสงบลัทธิทางความคิด ระหว่าง ภัยคอมมิวนิสต์ที่ถูกกล่าวหาโจมตีว่าเป็นภัยที่ร้ายแรง ของฝ่ายประเทศตะวันตก ที่อ้างตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย ขอย้อนนิดหนึ่งที่ผมกล่าวว่าในปัจจุบันนี้ย้อนหลังไปประมาณเกือบร้อยปีความคิดที่แตกต่างกันระหว่างประเทศที่ใฝ่หาระบบการปกครองโดยใช้ระบบสังคมนิยม นะครับกับประเทศเสรีประชาธิปไตยอย่าง ประเทศฝั่งตะวันตก ที่ใช้ การรุกรานทุกมิตินะครับ ดังนั้น ผลก็คือว่า ปัจจุบันนี้ จีนเป็นประเทศที่ผงาดขึ้นมาอยู่ เป็นอันดับหนึ่งนะครับแซงสหรัฐอเมริกาไปแล้ว อย่างที่ผมว่านะครับเดี๋ยวนี้จีนสร้างความฝันใฝ่ให้กับประชาชนจีนให้กับเด็กจีนเยาวชนจีนว่าเขาจะเป็นประเทศ ที่ไปเหยียบดาวอังคาร ก่อนประเทศสหรัฐอเมริกา อันนั้นคือความใฝ่ฝันของประเทศจีน และประเทศไทยเราละครับหันมาดูข้างในเราประเทศไทยเรา เราเป็นผู้ถูกลุกลาน มาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันสถานการณ์ในประเทศไทยเราถ้าดูการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า นะครับ แม้เราจะมีรัฐบาลหลายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน และ ในขณะเดียวกัน ประเทศเรา ก็มีการรัฐประหาร โดย ฝ่าย ทหาร ทุกครั้งที่ขึ้นมาก็อ้างบอกว่านักการเมืองโกงกินนะครับแน่นอนครับ คอร์รัปชันเป็นเรื่องที่สิ่งที่อันดับแรกที่กองทัพอ้าง ว่า จะต้องทำการยึดอำนาจ เมื่อยึดอำนาจเสร็จแล้วมาจนปัจจุบันนี้ ไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับก็เวียนวนกันอยู่ในลักษณะที่เขาเรียกว่าวงจรอุบาท ประเทศชาติไม่สามารถเดินหน้า นะครับไปได้จากกับดักกับดักดังกล่าว ทำให้ประชาชนไม่สามารถมีสิทธิเสรีภาพ ที่จะ แสดงออก ที่จะ ดำเนินชีวิต ได้อย่างมี สิทธิ ตาม กฎหมาย รัฐธรรมนูญ บางครั้งก็มีสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับประกาศ เหตุการณ์ต่างๆนะครับขึ้นมา ทำให้การดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนอยู่ภายใต้เงื่อนไข ของ สถานการณ์สภาวะ ที่เรียกว่าทั้งข้างนอกและข้างใน สถานการณ์ข้างนอกก็เป็นตัวกำหนดบทบาทชีวิตในลุกลามไปถึงด้านสุขภาพอนามัยพี่น้องประชาชน นะครับไม่ว่าจะเป็น สงครามไวรัส นะครับที่เกิดขึ้น แพร่ระบาดไปทั่ว แล้วก็ เรียกชื่อกันเรียงลำดับมานะครับเปลี่ยนชื่อกันเรียงลำดับมาชื่อโน่นนี่นั่นเหมือนเช่นเดียวกันกับวัคซีนนะครับเรียกชื่อก็ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนชื่อเชื้อโรคก็เปลี่ยนชื่อวัคซีนด้วยนะครับในขณะนี้ จริงๆแล้ว มันก็คือตัวเชื้อโรคตัวเดิมนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าชื่อชื่อนายสมศักดิ์แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อนายธวัชชัย เปลี่ยนชื่อจากนายธวัชชัย ก็เปลี่ยนไปเป็นนายประเสริฐอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรักครับก็ผลิตกันออกมา ตัวนี้ก็เป็นตัวผลาญเงินงบประมาณของแผ่นดินซึ่งประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้ นะครับในท้ายที่สุด ฉีดเข็มที่สามแล้วก็ยังบอกว่าคุณก็มีโอกาสติดนะ แม้เข็มที่สามแล้ว แล้วมันจะไปถึงเข็มที่สี่ที่ห้าหรือเปล่าครับเนี่ย เข็มที่ห้าก็อาจจะบอกว่าคุณก็มีโอกาสติดนะ ครับพี่น้องนี่คือสถานการณ์ในการดำเนินชีวิตของมนุษยชาติอยู่ในปัจจุบันอยากจะหันมาดูระบบ การเมืองเศรษฐกิจภายในประเทศเราครับ ขณะนี้ประเทศไทยเราอยู่ในภาวะ ที่ เหมือนข้าวคอยฝน ไม่ว่าจะเป็นสภาวะของทางการเมือง นักเลือกตั้งทั้งหลายก็รอโอกาส ที่จะกระโจนเข้าไป นะครับภายใต้ กับดักที่มีกติกาเดิม นะครับเมื่อคราวที่แล้ว คราวที่แล้วผมก็บอกพรรคการเมืองไปหลายพรรคนะครับบอกว่าคุณก็อย่าไปลงสมัครตี ถ้าคุณเห็นว่ากติกามันไม่เป็นธรรมแล้วคุณจะไปสมัครทำไม ถ้าคุณบอกว่าวิ่งร้อยวิ่งสี่คูณร้อยเนี่ยเขาไปอยู่ที่โน่น เหลืออีกสิบเมตรเขาจะเข้าเส้นชัยแล้ว คุณก็สตาร์ทที่เมตรที่หนึ่ง คุณรู้ว่าคุณแพ้แล้วคุณจะไปแข่งขันกับเขาทำไม นะครับ ผมก็ให้ความคิดทางพรรคการเมืองไปหลายพรรคการเมืองก็เข้าไปเป็นตัวแสดงในเวที เพราะนั้น มันก็เป็นเพียงละครฉากหนึ่งนะครับ สร้างความ นะครับไม่ชอบธรรม ในระบบ ที่เขาเรียกว่าระบบประชาธิปไตย มีการเรียกร้อง จากหลายฝ่าย ที่จะให้แก้ไขกฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับแต่ก็ยังไปไม่ถึงไหน นะครับ และไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนสองร้อยห้าสิบคนที่นั่งอยู่ในสภา ที่มาจากการแต่งตั้งของ อ่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเขาเรียกว่าสว นั่งอยู่ได้ไงนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีความรู้สึกรู้สากับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนหรือไม่ ผมเคยบอกพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปครับเป็นพรรคการเมืองใหม่เป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่บอกว่า คุณก็ให้สมาชิกพรรคคุณเขียนจดหมายไปบอกสองร้อยห้าสิบคนนี้ให้มันลาออกติ นะครับเขียนไปหมดเลยประชาชนเนี่ยมีกี่ล้านคนก็เขียนสองร้อยห้าสิบคนในจดหมายคนละฉบับให้ลาออกเถอะเห็นแก่ พี่น้องเห็นแก่ประชาชนตาดำๆบ้าง นะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสถานการณ์ที่ ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนั่นก็คือเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่เป็นภาวะเศรษฐกิจในระบบ ซึ่งประชาชนพี่น้องไม่ได้รับความเป็นธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพลังงานนะครับ ราคาน้ำมันขึ้นขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับขึ้นแปดครั้งลดอยู่สองครั้งนะครับน้ำมัน ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิต วันนี้นี่ผมมาพบ นะครับ ภายใต้เงื่อนไขที่ บรรยากาศ รัฐบาลที่มาจากการ รัฐประหาร โดยคอสช.นะครับ รัฐบาลชุดนี้ นะครับภายใต้ การกำหนดทิศทาง ของ รัฐบาลที่มา ไม่ใช่ว่า เราจะไม่เห็นไม่รู้นะครับเราเห็นและเรารู้และประจักษ์ชัดว่าเจ็ดปี นะครับเข้ามาแล้วเพราะนั้น พรรคการเมืองนักการเมืองจากการเลือกตั้งถูกเขารัฐประหาร โดยกล่าวหาว่ามีการคอร์รัปชัน นะครับแต่ถ้าหากรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารแล้วมาเป็นรัฐบาลพากันคอร์รัปชันผมอยากฝากถามพี่น้องครับ ว่าใครจะทำการปฏิวัติ นะครับปฏิวัติรัฐบาลที่คอร์รัปชัน ขอบคุณครับ
พี่น้องที่รักและเคารพครับ นั่นคือความห่วงใยข้อวิเคราะห์ประเด็นที่ ท่านทนายสายันฝากไปยังพี่น้องชาวไทย นะครับว่า
เวลามันค่อนข้างจะ
สถานการณ์บ้านเมืองของเรานี้เนี่ย บทสุดท้ายแล้วใครจะรับผิดชอบ วันนี้ผมจะ พบกับพี่น้องก่อนจาก นะครับ ว่า รัฐบาล ที่ เป็นผู้ควบคุมสถานการณ์การเมืองภายในประเทศของเรา นะครับที่ ดูแลทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ เรื่องปากท้องของพี่น้องเรื่องรายได้ ของพี่น้อง พรรคการเมือง ร่วมรัฐบาลที่รับผิดชอบโดยตรง นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ทำให้เราได้แลเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน นะครับ ไม่ได้รับการดูแลเลยเพิ่งเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนวิเคราะห์ออกมาว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยเจ้าของพรรคการเมืองที่แท้จริงไม่ใช่ประชาชน แต่คือกลุ่มนายทุน ไม่ว่าจะเป็นทุนในประเทศเช่นทุนเจ้าสัว ที่เป็นตัวแทนที่เป็นเจ้าของพรรคการเมืองที่แท้จริง รวมทั้ง นะครับทุนต่างประเทศซึ่งอาจจะมาจากทุนของประเทศอาหรับ หรือกลุ่มที่นับถืออิสลาม เป็นเจ้าของพรรคการเมือง นี่คือจุดที่สังคมไทยจะต้องจับตามอง นะครับเพราะถึงที่สุดแล้ว นะครับ เขาจะใช้กฎหมายและการเมือง นะครับทำร้ายประชาชน นะครับ ยังไม่แยแสต่อปัญหาของประชาชนตอนนี้ นี่คือจุดสำคัญสูงสุดที่พวกเราจะต้องคอยติดตามกันเฝ้าระวัง วันนี้พี่น้องคนไทยของเราจะออกมาปกป้องประเทศด้วยวิธีการใด ตรงนี้แหละครับเพื่อเราจะต่อเติมกันจากประเด็นทนายสายันพูด เมื่อ นักการเมืองฝ่าย นะครับเผด็จการบอกว่า มีการรัฐประหารมีความล้มเหลวและคนไทยจะทำอย่างไร วันนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรากำลังมาถึงจุดที่ท้าทายที่สุด นะครับหวังว่าหวังว่าจะได้รับข้อเสนอและผมจะนำข้อเสนอตรงนี้เข้าในรายการในวันต่อไปนะครับ
ประชารัฐนะไม่ไม่ใช่เสรีรวมไทยประชารัฐเดิมพูด ประชารัฐเดิม
พรรครัฐบาลนะครับพรรครัฐบาลซึ่งมีประชาธิปัตย์ นะครับภูมิใจไทยพลังประชารัฐ นะครับ
พูดแล้วชัดไม่ใช่เสรีรวมไทยเลย
นะฮะ พรรคฝ่ายค้านเอาตอนนี้ก็พยายามที่จะทำหน้าที่ นะครับในการติดตามตรวจสอบ เพื่อดูทิศทางต่างๆนะครับเราหวังว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยก็จะได้รับการปกป้องดูแลช่วยกันนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับสุดท้ายนี้เนี่ย ผมเองก็คงจะต้อง อำลาพี่น้องรบกวนเวลาพี่น้องเพียงแค่นี้ นะครับพบกันใน ใน วันข้างหน้านะครับที่จะถึงนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีกับพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับสวัสดีครับ